สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอาหารไทยกันนะคะ จากประเด็นล่าสุดร้อนแรงนะคะ ในสังคมโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไทยชนิดหนึ่งนะคะ เมนูหนึ่งที่คนไทยนิยมทานเป็นอย่างมากนะจ๊ะ แล้วนอกเหนือจากคนไทยนิยมทานอาหารชนิดนี้ฝรั่งนะคะ ต่างช่องต่างชาติต่างก็นิยมแล้วก็ชื่นชอบแกงของไทยชนิดนี้ นั่นก็คือแกงเขียวหวานค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เห็นไหมคะในมือแชมนี่ก็คือแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานนะจ๊ะภาษาอังกฤษเรียกว่า green curry นะคะ เห็นไหมเอ่ยอาซูมกันให้ชัดๆนะจ๊ะ อ่ะ Thai green curry นะคะ Thai chicken green curry ค่ะท่านผู้ชมนะคะ Thai chicken green curry ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แกงเขียวหวานมันจะต้องมีสีเขียวแล้วมันก็ต้องมีรสเผ็ดกับรสหวานนะคะท่านผู้ชม ในกล่องนี้ที่ดิฉันถือเนี่ยซื้อมาจากเทสโก้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระหว่างการกักตัวนะคะ ที่อังกฤษก็เช็คเช่นเดียวกับประเทศไทยนะจ๊ะ ที่นี่ล็อกดาวน์มาแล้วกว่า 5 อาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมนะ วันนี้เนี่ยก็เลยต้องฝากท้องไว้กับเมนูอาหารกล่องนะคะ อาหารกล่องชนิดนี้เนี่ยสั่งมาจากเทสโก้ค่ะนะ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกว่ากล่องนี้ราคาเท่าไหร่คะเพื่อนๆ ภายในกล่องที่บรรจุนี้เนี่ยนะคะก็จะมีข้าวหอมมะลินะหรือว่า jasmine rice นะคะ เพื่อนๆค่ะ พร้อมกับแกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะ ขนาดทั้งหมด 450 กรัมนะ เพื่อนๆ ดิฉันจะให้ทายนะคะว่าราคาของแกงเขียวหวานกล่องนี้คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ลอนดอนค่ะ ลอนดอน อังกฤษค่ะ อังกฤษนะคะ เพื่อนๆ ทายกันมาค่ะทายกันมานะคะ ทายกันมา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปุ๊บ หมดเวลาค่ะ ราคา 2 ปอนด์50 เพนส์นะจ๊ะ หรือคิดเป็นเงินไทยแล้ว กล่องละ 100 บาทค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปะนี้เนี่ยเลยนะคะ ดิฉันจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า กล่องละ 100 บาท 2 ปอนด์50เนี่ยเพื่อนๆ มันจะมากหรือว่าน้อยอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน นี่เป็นส่วนข้าวสวยนะคะ หอมมะลิ อันนี้ก็เป็นส่วนของแกงครึ่งต่อครึ่งค่ะ เก๋กูดนะคะ เก๋กูดมากเลยเหมือนกับอาหารเซเว่นเลยนะคะ แต่ก็อิ่มได้ค่ะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เห็นไหมคะ หอมมากเพื่อนๆ หอมละมุนละม่อมละไม แต่เราก็ต้องเอาไปเข้าเวฟอยู่ดีอะ อุ๊ย ใช้ได้ค่ะ ความเผ็ดอยู่ที่ระดับ2นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆอ่านก่อนนะจ๊ะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เขาบอกว่าใช้เวลา5นาทีนะคะ แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ กล่องที่ใช้แล้วเนี่ย เราสามารถนะคะ เก็บไว้ได้ล้างไว้ได้แล้วเดี๋ยวก็จะ ไว้ใส่ของต่อนะคะทำกับข้าวไปให้ผัวกินนะคะ เวลาไปทำงาน โอเค เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเทใส่จานให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยปริมาณมันมากน้อยแล้วมันมีความแซ่บหรือว่าความอร่อยไหมกับราคากล่องละ100บาท ข้าวหอมอยู่นะ ข้าวให้เยอะอะ ข้าวแบบอย่างแน่นเลยเพื่อนๆ แล้วก็ราดแกงลงไปค่ะ เทให้หมด อ่ะ ตักข้าวให้หมดด้วยตามที่เขาให้มา เฮ้ยเพื่อนๆมันก็อลังอยู่นะ100บาทเองอ่ะ £2.50 เขียวหวาน พร้อมกับข้าวค่ะ แชมเทลงใส่แล้วก็ได้ขนาดเนี้ย เฮ้ยมันก็โอเคนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมให้เพื่อนๆดู ตรงน้ำเขียวหวานเนี่ยนะคะ มัน texture มันอะ จะเป็นเหมือนครีมที่แบบว่าค่อนข้างแน่นกว่าน้ำกะทินะคะ ค่อนข้างหนา แล้วก็ กลิ่นของมันก็โอเคนะ ได้กลิ่นมะกรูดนะคะ กลิ่นเครื่องแกง ก็คือแบบว่าโอเค กลิ่นเครื่องแกงก็คือใช้ได้เลย แต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยว เราจะมาชิมรสชาติมันก่อน ไม่เผ็ดอะไม่เผ็ดเลย ถามว่าอร่อยไหม มันมีเจ้าอื่นที่อร่อยกว่านะคะ แต่ก็คือ โอเคสำหรับรสชาติฝรั่งนะ เพราะมันไม่ได้เผ็ดมาก แต่ว่าสำหรับคนไทยอ่ะคือไม่ได้ นอกจากว่าคนไทยที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีความเผ็ด หรือว่าคุณอาจจะ เอาพริกมาใส่เพิ่มอะไรก็ได้นะคะ เนื้อข้าวอ่ะคือได้อยู่ แต่ก็โอเคเพื่อนๆพอกินได้ พอกินได้อยู่ แต่ถ้าอังกฤษนะคะใครที่อยู่อังกฤษเนี่ยแนะนำให้ซื้อที่ของ M&S อร่อยกว่า ของ Tesco Mark and Spencer จะเลิศกว่า แต่เรามองว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะ£2.50 100บาทเนี่ย กับเมนูที่สามารถ ซื้อกินได้แล้วก็ไมโครเวฟง่ายมากคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะ เนื้อไก่ก็คือเนื้อไก่อย่างดีเลยส่วนอกนุ่มๆ คือแบบว่ามันไม่ใช่เศษเนื้อเฮ้ยคุณดูดิ เนื้อที่มันเป็นเนื้อที่ เป็นเนื้อแท้ 100% เลยไม่ใช่เป็นเนื้อที่ผสมแป้งอะ่ะ เพราะว่าอย่างอาหารบางที่อ่ะเขาก็ผสมแป้งไงพวกร้าน เกาหลีร้านจีนอะไรอย่างเนี้ยพวกเทคเอาท์อะนะคะใน ลอนดอนน่ะ ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวต้องเอาน้ำพริกใส่เพิ่มเพื่อนๆคนกินเผ็ดนะมันจะกลายเป็นของเลี่ยนเลยอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนค่อนข้าง คือรสชาติฝรั่งอะนะคะฝรั่งเขาชอบอะไรที่มันเป็น texture ของ พวกของมันๆครีม creamy พวกอะไรที่มัน แบบมันครีมฉันว่าสงสัยเนี่ยเขาอาจจะใส่ จำพวกครีมลงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าดูลักษณะก็คือ มันจะข้นแล้วก็หนากว่าน้ำกะทิเนี่ย แต่เครื่องแกงเนี่ยเขาใช้เครื่องแกงเขียวหวานจริงๆนั่นแหละค่ะเขาก็เอามาประยุกต์แล้วก็มา adapt นะคะให้ถูกปากฝรั่ง แต่ปากคนไทยเราอะมันไม่ใช่มันจะต้องเอาน้ำพริกใส่ลงไปเพิ่มเดี๋ยวฉันจะต้องไปหยิบน้ำพริกมาใส่ ได้ละน้ำพริก อ่ะ วันนี้จะใช้น้ำพริกนี่ค่ะปลาสลิด น้ำพริกนรกปลาสลิดตาแม่ปลานีนะคะไม่ใช่แม่ปลานอมแม่ปลานีโอ้โห ดูหน้าของคุณแม่ปลานี แม่ปลานีเอิงเอ้ยแม่ปลานีขายน้ำพริกปลาสลิด เฮ้ยพอมันใส่ลงไปแล้วเนี่ยคือมันใช้เลยใส่น้ำพริกปลาสลิดลงไป ชอบมากเลยน้ำพริกอะ นี่ซื้อจากร้านไทยที่นี่นะคะจำไม่ได้แล้วขวดเท่าไหร่ อ๋อ£2.59 ก็ประมาณขวดละ100บาทก็ไม่แพงเพื่อนๆขวดละ100บาทอะ ฉันมองว่าก็ไม่แพงนะ ผลิตที่บริษัทแม่ปราณีนะคะ เฮ้ยมันเผ็ดได้ อร่อยแล้ว พอใส่น้ำพริกลงไปนี่คือคุณมันแซ่บแซ่บ เอาเพิ่มอีกมันอร่อยจริงๆ น้ำพริกปลาสลิดแม่ปราณีเนี่ย คนอื่นฉันไม่รู้นะว่าเวลาคุณ กินอาหารนะคุณต้องใส่น้ำพริกเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มหรือเปล่าแต่ของฉันฉันต้องใส่ ถ้าไม่ใช่เป็น อาหารที่ทำเองนะคะถ้าเป็นพวกอาหารฝรั่งนะที่ ฝรั่งทำนะคะหรือว่าอาหารไทยที่ฝรั่งทำ ฉันก็จะใส่พริกเพิ่มลงไป คือเชฟทอมจะรู้ไง อย่างเวลานางทำพาสต้าเนี่ยนางก็จะเอาแม่ปานีมาวางไว้เสิร์ฟบนโต๊ะนะคะเพราะว่านางรู้ว่าฉันจะใส่ น้ำพริกของฉันลง ไปตลอด คืออร่อยขึ้นมาทันทีเลยเพื่อนๆ กลายเป็นอาหารถูกปากเราทันทีเลยอ่ะ เผ็ดแซ่บอีหลี เผ็ดเผ็ดเผ็ดหลาย เผ็ดหลายเผ็ดหลาย เข็ดแขวเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดอร่อย มันก็ได้อยู่นะ เพียงแต่ใส่น้ำพริกเพิ่มก็โอเคเพื่อนๆโดนได้ไม่ได้หมดเกลี้ยงค่ะ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง <laughs> เสร็จเรียบร้อยเมนูอาหารกลางวันวันนี้นะคะ